Rattana JanssonSweden family จ้า สาวเอียนิดก็นั่งรถโรงเรียนแล้วเรียบร้อยแล้วก็นักกันย่างกลับบ้านจ้า นี่ก็สิมีแดดอยู่มื้อนี้ วันนี้ก็ อากาศก็จะสบายอุ่นสบายว่าซั่น มันสิแมนบ่เด้อ แต่ว่าเมืองแล้วเย็นเย็น <laughs> เย็นมือจ้าพี่น้อง ท้องฟ้า นี่แดดสิออกเพิ่นนะ เดินกลับบ้านย่างกลับบ้าน <coughs> รถกะ รถขึ้นเลย รถบ่ใหญ่ รถเขาเจ้าไปทำงาน 7 โมง 7 โมงกว่าแล้ว รถเขาเจ้าไปทำงานจ้ะ 7 โมงกว่าแล้ว 7 โมงครึ่ง 7 โมง 30 คุณน่ะ เย็นได้จ้ะมึง สะเก็ด สะเก็ดน้ำแข็ง มึงท่านมึง คุณ มันสิเป็นขาวๆ เย็นเย็น เหมาถนนแล้วล่ะตันหาไป อากาศเย็นก็บ่มีเห็ดดอกจ้ะ เห็ดก็บ่เกิดดอก <coughs> ดูใบไม้ สี ใบไม้สีร่วงหมดแล้ว แนมบ่เห็น มืด มืดก็เย็นพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ใส่รองเท้าอุ่น Jacka อุ่น mössa อุ่น handskar อุ่น ถุงมืออุ่นๆ ยามมื้อเช้ากะหายใจโล่งสบาย ธรรมชาติ ธรรมชาติ แต่ว่ามันหนังลมจ้ะ ลมมันก็เย็น ถ้าบ่มีลม โอเคอยู่ มันก็สิเป็นตานั่งเล่นข้างนอก ไปฮอดบ้านแล้วเด้อ เห็นหลังคาเฮียน <laughs> ขาว ขาวขาว ถ้าหิมะตก นางก็ขับไปส่งลูกจ้ะ ฝนตกแฮง ขับรถไปส่งลูก <coughs> ก็สอนให้เพิ่นรู้จักนั่งรถ ยามแม่มีทำงานเพิ่นกะ อ้ายกับน้องก็ย่าง แล้วก็นางก็สิไปส่ง เพิ่นก็สิรอรถ รู้จักรอรถได้ ก็เด็กอื่นๆ คือกันนะจ๊ะ แต่ว่าเด็กอื่นก็ย่าง ก็มีแต่ Rattana ล่ะไปส่งลูก แม่ๆ คนอื่นเขาก็บ่ได้ไปส่ง ลูกๆ เขาเจ้าก็ย่างมาเอง ย่างมารอรถเอง พ่อกับแม่ไปทำงาน แต่ว่า Rattana ก็ส่งให้ลูก นั่งรถโรงเรียนเสร็จ Rattana ก็ย่างกลับบ้านละจ้า ลูกๆ ทุกคนจ้ะ ทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อย ไปส่ง เพราะว่า 6 โมง ลูกสาวคนใหญ่ก็สิไปรอรถ รอคนละหม่องกับเอื้อย มืด ยาม 6 โมงอะมืดอยู่ นางก็ย่างไปเป็นเพื่อนลูกๆ จ้ะ ว่าลูกสาว สองสาว บ้าน สิฮอดเฮือน ย่างเหมาถนนพุ้นล่ะ Rattana <laughs> ย่างเหมาถนนพุ้นล่ะจ้ะ เนี่ย ป่าเก็บเห็ด มันเย็น มันบ่ออกแล้ว มันหนาว บ้านน้อยๆ หลังน้อยๆ อยู่กับลูก ครอบครัว ถึงบ้านแล้วจ้า พู้น ขาวจูนพูนเห็นบ่จ้ะ ย่างขอบข้ามทาง จักหน่อยก็ติดไฟจ้ะ น้อยแล้วก็น่าก็ซื้อไฟมาติดประดับประดา เพราะว่ามันมืด รถก็ขาวพุ้นเนาะ ขาวจูนพูนพุ้นเนาะ รถก็ได้ มื้อนี้ก็สิร้อนสบายอยู่ ถ้าว่าลมเย็นเย็นจ้ะ ใบไม้มันก็ร่วง เดี๋ยวสามีก็ไปเอาไม้ฟืนมาอีกจ้ะ สั่งซื้อไม้ฟืนอีกสองสอบ ซื้อสองสอบ สองสอบ มาเก็บไว้อีก จังแกก็ซื้อสี่สอบพู้นแหล้ว กระสอบไม้ด้วยจ้ะ ไม้ทำฟืนอุ่นบ้าน นี่ละบ้านๆ อยู่กับลูกๆ ลูกๆ โตเป็นบ่าวแล้วเขาก็แยกออกไป โอซากะก็ไปเรียนในเมือง ไปพักอยู่ในเมืองเด้อจ้า ห้องพักอยู่ในเมือง พี่เล็กพี่ปอนก็อยู่ในเมืองจ้า ลูกๆ โตแล้วก็มีทำงานก็แยกออกจากแม่กับพ่อไปจ้า ก็เหลือสาวเอลินเอ็นละ อักเซนเอียดิดจ้า อยู่กับแม่ ยังเรียนอยู่ โรงเรียนใกล้หมู่บ้านนี่ล่ะ เอาหั่นละจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Rattana สาวเอียดิดนี่ละจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย